สวัสดีค่ะ นักเรียนภาษาขืนตั้งหลาย มาวันนี้มาปอบทบกันในวีดีโอที่เจ็ดค่ะเฮาได้เห็นสังเฮาเปิดหนังสือตี เฮามีนั่นค่ะอ่ะเปิดขึ้นมา <coughs> เปิดมาแล้วมาหน้าที่หกสิบนะมาที่หน้าหกสิบ เข้าสู่บทเรียนที่เจ็ด บทเรียนที่เจ็ดเฮาที่ว่าโดยไม่โกไม่โก ไม่โกไม่โก ไม่โกใส่ปะว่าโป ไม่โกใส่ป้าว่าโป ไม่โกใส่ตาว่าโต ไม่โกใส่กะว่าโก ไม่โกใส่จ้าว่าโจ ไม่โกใส่ป้าว่าโป ไม่โกใส่กะว่าโกไม่โกใส่มาว่าโม ไม่โกใส่ตะว่าโต ไม่โกใส่ยาว่าโย ไม่โกใส่ราว่าโร ไม่โกใส่อะว่าโอ ไม่โกใส่ตาว่าโต ไม่โกใส่ละว่าโล คำว่าโลนี่ มันเป็นหะซ่อนละเป็นละนะเฮาเตียวว่ามาใส่ตั้งไตมันจางใส่มันมีละไปไตอยู่แล้วเฮาก็ ไปใส่ตั้งข้างเตียนเหมือนนี้ไม่โกใส่ละว่าโล ไม่โกใส่พะว่าโพ ไม่โกใส่ข้าว่าโค ไม่โกใส่ทะว่าโท ไม่โกใส่ปะว่าโป ไม่โกใส่จ้าว่าโจ ไม่โกใส่บะว่าโบ ไม่โกใส่ว่าว่าโว ไม่โกใส่งาว่าโง ไม่โกใส่หะว่าโห ไม่โกใส่ข้าว่าโค นักเรียนไปฝึกอ่านลืมไปลืมมาอ่ะกำนี้มาสู่ บทฝึกหัดอ่านตีเจ็ด วีโห ตาโม โกผี มีโค ฮาโล มาหาโว เปโตดี มีวีโห อาตาโม โปดีดี นักเรียนไปฝึกอ่านลืมไปลืมมา อ่ะกำนี้เข้ามาสู่บทเรียนที่แปด ว่าด้วยไม่โกไม่โก บทเรียนที่เจ็ดและบทเรียนที่แปดนี่เสียงเหมือนกันนะไม่โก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 เหมือนกัน แต่ว่าการใจนั้นติ้มเหมือนกันเปิ่งกันไป อ่ะมาว่าจอมตุปี ไม่โกใส่ป้าว่าโป ไม่โกใส่ป้าว่าโป ไม่โกใส่ตาว่าโต ไม่โกใส่กะว่าโก ไม่โกใส่จ้าว่าโจไม่โกใส่ป้าว่าโป ไม่โกใส่กะว่าโก ไม่โกใส่มาว่าโม ไม่โกใส่ตะว่าโตไม่โกใส่ลาว่าโล ไม่โกใส่ซะว่าโส ไม่โกใส่บะว่าโบ ไม่โกใส่ตาว่าโต ไม่โกใส่คาว่าโค ไม่โกใส่จ้าว่าโจไม่โกใส่ราวาโร ไม่โกใส่มาวาโม ไม่โกใส่หะว่าโห ไม่โกใส่พะว่าโพ ไม่โกใส่กาว่าโก ไม่โกใส่พาว่าโพ ไม่โกใส่นาวาโน ไม่โกใส่ทาวาโท ไม่โกใส่นาวาโน ไม่โกไม่โกไม่โกสองตัวนี้ ไปหลายเอ่อมันบ่มีใจนะอันตีใจนั่นเป็นกำยืมตีมาจากภาษาปาลีส่วนหลายอ่ะเฮามาเห็นตี อ่าบอทฝึกหัดอ่านตีแปด โลภะ โทสะ โมหะ โลกะ โสภา โฆษณา โปราณามีโสกา ละโลภะอโศกะ กำไปหลายเจอนี่เป็นกำตีกายมาจากภาษาปาลี ภาษาปาลีนั่นเฮาใจ อ่าไมโกตัวนี้ อ่ามาตัวตัวอย่างหนึ่ง ภาษาปาลีเฮาใจ ไมโกตัวนี้อืมเหมือนกับว่าโลภะ อ่าเฮาเตรียมอี อ่าโปสทะอุโปสทะนั่นนะอืม อุ โปสทะโบสดนั่นน่ะเฮาเตรียมพอเตรียมเป็นโบหารลังตีก็เตรียมเป็นไมโกตัวนี้เป็นโบสด อ่าเหมือนนี้ ไมโกตัวนี้กลายมาจากภาษาปาลีภาษาปาลีใจไมโกตัวนี้แต่ไมโกตัวนี้ก็กลายมา เหมือนกับว่า โลกะกันมาเป็นภาษาโวหารเขาก็ใส่ไมโกตัวนี้อ่านว่าโลก เพราะฉะนั้นไมโกตัวนี้กลายมาจากกำปาลีส่วนหลายนะกำภาษาขืนเจียดของเราเอ่อติมป้อมีใจกับไมโกตัวนี้ เพราะฉะนั้นวิดีโอลำดับที่เจ็ดอันนี้ก็ ไว้กันนี้ขอนักเรียนทั้งหลายไปฝึกอ่านซ้ำไปซ้ำมา ปืดๆเฮียนๆซ้ำไปซ้ำมาหลายๆปอกก็ที่เข้าใจมา ก็ไว้กันนี้ครับสวัสดีครับ